แม้ว่าหลายฝ่ายหลายหน่วยงานจะออกมายืนยันว่าปีนี้ไม่หนักเท่ากับเมื่อ 10 ปีที่แล้ว คือมหาอุทกภัยเมื่อปี 54 แต่การบริหารจัดการน้ำบางจุดบางพื้นที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอไชโยที่จังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านเขาออกมารวมตัวกันคัดค้านนะครับ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังดำเนินการก่อสร้างเป็นคันกั้นน้ำนะครับ เพื่อเป็นการควบคุมการระบายน้ำการบริหารจัดการน้ำแต่ชาวบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้ว ถ้ายังปิดอยู่ยังกั้นอยู่เนี่ยหนักแน่นะครับ ตอนนี้ก็ท่วมสูงเกือบจะถึงชั้น 2 กันอยู่แล้ว ขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานต่างๆ ช่วยเร่งระบายน้ำในพื้นที่ออกบ้างครับ
น้ำมันขึ้นชั้นสองนอนไม่ได้เลย ใช่ให้น้ำมันออกก่อนมันอย่างนี้มันไม่ได้หรอก ลองเข้าไปดูในบ้านกันมั่งในบ้านอ่ะ รับไม่ได้หรอกรับต้องดูแล้ว
เนี่ยครับเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะมีปากมีเสียงกันนิดหน่อยนะครับคือทางฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าพื้นที่ไป
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของทางกรมทางหลวงเอาเครื่องจักรหนักเอารถแบ็คโฮไป เตรียมที่จะวางแนวแบริเออร์เพื่อกั้นน้ำครับชาวบ้านก็ออกมาปิดล้อมกันไม่ยอมให้มีการกั้นน้ำบอกต้องระบายน้ำออกบ้างจะมากั้นอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วนะครับชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองกว่า 30 คน ก็อย่างที่เห็นในภาพครับต่อว่าเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง พร้อมกับล้อมรถแบ็คโฮเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้วางแนวแบริเออร์กั้นน้ำบริเวณสะพานข้ามคลองชลประทานครับซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่คันดินกั้นน้ำเดิมเนี่ยมันทรุดตัวครับก็ทำให้น้ำทะลักลงคลองชลประทานอย่างต่อเนื่อง ทีนี้ชาวบ้านเขาให้เหตุผลครับบอกว่าการทำคันดินกั้นน้ำเนี่ยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ด้านในถูกน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตรแล้วครับแล้วถ้าหากว่ายังปิดยังกั้นไม่ให้น้ำไหลออกไม่ให้น้ำระบายออกเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นจนไม่สามารถอยู่กันได้แล้วนะครับ จนไม่สามารถอยู่ชั้น 2 ของบ้านได้แล้วครับเพราะว่าณวันนี้มันก็สูงจะแย่อยู่แล้วจึงอยากให้มีการระบายน้ำลงคลองชลประทานไปบ้าง
ค่ะ
ไม่ควรมาปิดกั้นกันไว้แบบนี้ครับ
คือเราก็กลัวญาติพี่น้องก็เดือดร้อนกันนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าขอรูเหมือนกับรูระบายเล็กๆไว้รูหนึ่ง
อืม
เพื่อไม่ให้ถึงชั้นสอง
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพี่น้องเราหลังก็เดือดร้อนเนี่ย
ไม่อยากให้กั้นหมดใช่ไหมพี่
ตอนนี้ก็อยู่ชั้น 2 กันอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าหนักกว่านี้ชั้น 2 ก็จะอยู่ไม่ได้นะครับขณะที่ทางนายอำเภอไชโยครับก็ลงพื้นที่ไปเจรจากับพี่น้องประชาชนไปเจรจากับชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็พยายามอธิบายความจำเป็นที่ทำไมต้องมีการกั้นน้ำแต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมครับพร้อมกับเตรียมรื้อคันดินที่เหลือออกด้วยนะครับสุดท้ายนายอำเภอก็เจรจาเป็นผลสำเร็จแต่การเจรจาก็มีเงื่อนไขคือก็ต้องยอมเปิดให้มีการระบายน้ำก็ตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝั่งนายอำเภอฝั่งเจ้าหน้าที่กับฝั่งชาวบ้านก็ตกลงกันว่าจะระบายน้ำเนี่ย5 จุดจุดละ10 เมตร ชาวบ้านก็พอใจอย่างน้อยๆก็ได้มีการระบายออกไปบ้างสุดท้ายก็ยุติการชุมนุมก็แยกย้ายกันกลับเข้าบ้านครับ
คือเราจะเปิดให้ 5 จุดนะ จุดละที่ไม่ได้ปิด barrier ยาวสนิทตลอดไม่ใช่ ครับ เพราะเราต้องลดระดับน้ำที่ท่วมอาคารบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอันนี้เราเข้าใจนะครับ
2 เมตร
แล้วตรงนี้เนื่องจากว่า ตรงนี้มันเหมือนเป็นก้นถุงน้ำก็เทมาตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะรับน้ำเยอะเพราะฉะนั้นก็จะระบายน้ำออก
ก็จบลงด้วยดีนะครับ
ค่ะ
ขณะที่เจ้าพระยาครับคุณผู้ชมครับระดับน้ำเจ้าพระยาที่เราก็ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนกันมาในช่วงหลายวันว่าต้องเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยน้ำที่ไหลผ่านกรุงเทพมหานครตอนนี้นะครับระดับน้ำยังต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำของกทมอยู่นะครับแต่ว่าการดำเนินการบริหารจัดการน้ำก็ดำเนินการอย่างเต็มที่อย่างกองทัพเรือก็ได้ให้การสนับสนุนเรือผลักดันน้ำ12 ลำครับเพื่อระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านทางคลองลัดโพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำลงอ่าวไทยนะครับโดยทั้ง 12 ลำนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการระบายน้ำรวมกันได้ต่อวันนะครับจะอยู่ที่ 1,200,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ในกรณีที่ เอาเรือมาช่วยผลักดันน้ำของกองทัพเรือเนี่ยไม่ใช่ดูแลเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่ต้นน้ำลงมาเลยตั้งแต่ใต้เขื่อนเจ้าพระยาลงมา ไม่ว่าจะเป็นจังหวัด สิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีปทุมธานีนนทบุรีเนี่ยซึ่ง มันจะต้องผ่านเข้ามาก่อนจะถึงกรุงเทพนะครับ วัตถุประสงค์ของเราไม่ใช่ว่าจะให้ช่วยเฉพาะกรุงเทพนะ เรากรุงเทพเนี่ยผลักออกไปลงอ่าวไทยได้มากเท่าไหร่น้ำตรงนั้นจะได้เคลื่อนตัวได้เร็วเท่านั้นนะครับ
ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับว่ามันก็มีผลต่อเนื่องกับพื้นที่อื่นๆก่อนหน้าทางเหนือขึ้นไปเนี่ยมันส่งผลหมดนะเพราะว่าจุดหมายปลายทางสุดท้ายลงอ่าวไทยผ่านทางกทมลงไปนะครับก็ต้องเร่งดำเนินการกันทีนี้ถ้าหากว่ามีปัจจัยเรื่องของฝนลงมาเพิ่มเติมกองทัพเรือบอกว่าก็ยังสามารถที่จะสนับสนุนเรือผลักดันน้ำเพิ่มได้อีกเหมือนกันนะครับโดยจะเปิดเดินเรือให้สัมพันธ์กับการเปิดปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพจนกว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะคลี่คลาย
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของพายุหน่อยนะครับล่าสุดนายชวลิตจันทรรัตน์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารทีมกรุ๊ปซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำนะครับท่านก็ให้คำแนะนำบอกว่าให้จับตาพายุที่จะพัดเข้าพื้นที่ประเทศไทยมี2ลูกในช่วงเดือนนี้นะครับตุลาคมนี้คาดการณ์ว่าจะมีอยู่2ลูกด้วยกันลูกแรกเนี่ยจะเข้ามาในช่วงวันที่
ค่ะ
11 ถึง 12 ตุลาคมนี้คือไลออนร็อกครับ จะพัดมาจากฟิลิปปินส์ผ่านทางไหหลำแล้วก็เข้าเวียดนามแล้วก็จะเข้ามาไทยแถบฝั่งภาคอีสานตอนเหนือนะครับก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นก็จะมีนครพนมบึงกาฬอุดรธานีสกลนครบางพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดเลยก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือกันสำหรับในพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับส่วนลูกที่2ที่อาจจะต่อเนื่องกันมาเลยเนี่ย 13 ถึง 16 ตุลาคมพายุหมายเลข18คมปาซุครับ คาดว่าจะเข้าไทยในช่วง 13 ถึง 16 ตุลาคมนี้ ทางจังหวัดอีสานตอนเหนือเหมือนกันนะครับ ระดับความรุนแรงก็ต้องรอดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทางฟิลิปปินส์ก่อนครับ ถ้าหากว่ารุนแรงมากก็เป็นไปได้ครับว่าจะมาถึงลุ่มแม่น้ำป่าสักได้ อย่างที่เมื่อวานนี้เราตั้งข้อสังเกตกันว่าพายุมา มันอาจจะไม่ใช่แค่ทางภาคอีสาน แต่อาจจะเข้ามาลึกถึงป่าสัก
ค่ะ
ถึงโซนกลางได้ก็ต้องเฝ้าระวังกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนอกจากเรื่องของฝนตกหนักแล้วเนี่ยการที่มีปัจจัยฝนตกลงมา ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะเติมน้ำในแต่ละพื้นที่ที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหากันอยู่ได้นะครับ